กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ สามสิบแปด บทนี้เกี่ยวกับการ ซื้อขาย ซื้อขาย ก็ซื้อขายอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าบทนี้เกี่ยวกับการซื้อขาย แผ่นเพลงอะไรประมาณนี้นะ แต่จะตีความไปเป็นสินค้าอื่นก็ได้ฮะ มา พี่เล่นขายสักกลางเดือนสะเทือนใจ บอกยังไงอ่ะ ไม่มีทรัพย์เหมือนกันพี่ โอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ช้ำทุกทีไม่มีเงินไถ่เธอมา ไหนจะมี ไม่รับจอง ขอคนพร้อม แผ่นเนื้อหอมแต่ทำใจมองหางตา ยังไม่ทันได้แตะตัว จำต้องรา ช้ำอุรา เงินกลางเดือนสะเทือนใจ คือมันหมดไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละเงินเดือนเนี่ย แหม มาขายกลางเดือน โอ้ ใครจะมีเงินไปซื้อ